สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราแต่งจัน แต่งลูก ชุดสองก่อนห่อถุงนะครับ จากนี้เราแต่งลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะห่อถุง ดูครับ นี่แต่งชุดสองดูครับนี่เรา นี่ครับ แค่จันเดียวนะครับนี่ พี่ลงมาเต็มหลวงเต็มดินเลยครับ นี่ครับจัน จันนี่คือเหมือนกันนี่แต่งไปแล้วชุดหนึ่งครับนี่เดี๋ยวต้องแต่งอีกครับนี่ นี่ครับจันจันนี่ วันนี้แต่งไปแล้วชุดหนึ่งต้องแต่งใหม่หมดครับก่อนห่อถุงครับเพราะลูกมันชิดมากครับ นี่ครับอันนี้เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวจะต้องห่อ มาดูนี่ครับนี่ จันนี่ก่อนห่อต้องแต่งใหม่หมดครับ นี่ก็เหมือนกันครับ มาดูต้นนี้ ต้นนี้เราห่อได้สอง สองจันครับนี่ยังเหลืออยู่อีก ไอ้จันชุดสามไอ้จันชุดสองก็ยังไม่ทันได้แต่งครับ จันที่จะห่อนี่ก็ต้องต้องแต่งลูกเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับ ครับเมื่อวานนี่ห่อได้ สองจันพอดีฝนลมฝนมาตกนิดนึง <laughs> พอเย็นๆครับไปตกมาตกพอ พอดินเปียกนี่ครับ นี่มาดู นี่อีกจุดหนึ่งครับนี่ ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมที่จะต้องห่อครับแต่ก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งครับ เช็คลูกเช็คอะไรอีกก่อนห่อครับ นี่ครับ ดูต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับนี่ ต้องเช็ค เดะแต่งลูกรอบสองอีกครับก่อนจะห่อ ต้องแต่งใหม่หมดเลย อันนี้จันชุดสองนี่ก็ยังไม่ทันได้แต่งครับนี่ อันนี้นะครับ